มันมีอยู่ประเด็นหนึ่ง
อืม
นะฮะที่ทำให้คนของพลังประชารัฐไม่สบายใจ
ยังไงคะ
ประเด็นที่ว่า พรรคประชาธิปัตย์ก่อตั้งมานาน
อืม
เป็นสถาบันการเมือง ไม่เหมือนพรรคการเมืองบางพรรค
อืม
ตั้งมาเพื่อสนับสนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละ wording ตรงนี้แหละนะครับ
ค่ะ
ร้อนฉ่ากันทั้งทำเนียบเลยนะครับเพราะว่าคือทีมงานของนายกลุงตู่ฮะส่งพี่โบ้มาครับแรมโบ้สุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกนะฮะส่งพี่โบ้ออกมาโต้เลยฮะพี่โบ้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าอ๋อการที่
ค่ะ
รองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ไปปราศัยแบบนั้นเนี่ยนะบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ก่อตั้งมานานเป็นสถาบันการเมืองไม่เหมือนพรรคการเมืองบางพรรคตั้งมาเพื่อสนับสนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะหมายถึงพลังประชารัฐ
อืม
พรรคใดพรรคหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
น่าจะหมายถึงพลังประชารัฐที่เราเลือกพลเอกประยุทธ์เข้ามานะฮะก็ขอบอกว่าเลือกพลเอกประยุทธ์มันเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามกฎหมายและพลังประชารัฐไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเลือกนายกอย่างเดียวนะแต่ได้มีนโยบายต่างๆมากมายที่นำมาจัดทำให้กับพี่น้องประชาชนและการที่เลือกพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกเนี่ยที่ผ่านมาได้ทำงานให้บ้านเมืองมากมายแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีซึ่งคุณจุรินทร์ก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่องดังกล่าวมาปราศัยหาเสียง
อืม
เพียงเพื่อจะขอคะแนนกับประชาชนเพียงหวังนะฮะชนะเลือกตั้งโดยไม่ระมัดระวังคำพูด ตนเข้าใจว่านายจุรินทร์ก็ต้องการหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคแต่การปราศัยที่พาดพิงพรรคการเมืองอื่นหรือบุคคลอื่นในลักษณะนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นการดูถูกและพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นจะทำให้ประชาชนเข้าใจในตัวพรรคพลังประชารัฐหรือนายกผิดไปนะครับนี่ฮะประเด็นที่ว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นประเด็นนี้แหละมันก็เลยทำให้คนของ
ประชาธิปัตย์
อ่าเดี๋ยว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  ใจเย็นๆ นะฮะประชาธิปัตย์เออ
ค่ะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นคะ
เอาเอา เอาที่พานันกับธนกรก่อน
อ๋อ
ใช่
แล้วค่อย
ก่อนจะไปประชาธิปัตย์
แล้วค่อยเอาประชาธิปัตย์เนี่ยมาโต้
แต่เรา
ใช่ค่ะ
นะฮะ
มีเสียงพี่แรมโบ้นะฟังก่อนไหม
มีเสียงมีเสียง
เสียงแรมโบ้ไว้เปิดทีหลังเพราะเสียงแรมโบ้เนี่ยเปิดหลังหลังจากที่หลังจากที่ราเมศ
ไว้เปิดทีหลัง ค่ะ
ออกมาโต้แรมโบ้แล้ว
อืม
แล้วแรมโบ้ก็ค่อยออกมาพูดอีกทีนึง
อ้าว
อ่า
นะฮะเสียงนี้ไว้ทีหลัง
จะไปใครก่อน จะฟังความเห็นของคุณทิพานันก่อนหรือคุณธนกร
อธิพานัน อ่า อ่าที่ที่พานันกับธนากรเชิญเลยฮะ
อ่า
ค่ะคุณทิพานันสิริชนะนะคะอดีตผู้สมัครสสกทมเขตจอมทองธนบุรีแล้วก็เป็นอดีตรองโฆษกของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าเป็นห่วงนะบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามที่นครศรีเนี่ยเพราะ
ใครก็ได้ฮะ ครับ
ค่ะ
ว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคโจมตีพรรคพลังประชารัฐกล่าวหาว่าเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนคนเป็นนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยการแข่งขันควรต่อสู้กันด้วยนโยบายแล้วก็ผลงาน
อืม
หรือว่านึกไม่ออกเหรอว่าตัวเองเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างจึงสร้างวาทกรรมใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าดิสเครดิตฝ่ายตรงข้ามเพื่อกลบเกลื่อนด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริงพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก่อตั้งขึ้นจากอุดมการณ์ในการสร้างการเมืองใหม่สำหรับประเทศไทยไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศมีวิสัยทัศน์ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วคลองใจพี่น้องประชาชนแล้วพรรคพลังประชารัฐก็ได้ผลักดันนโยบายฝ่ายแกนนำรัฐบาลจนเกิดการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยและนำไปสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสวัสดิการและการช่วยเหลือต่างๆผ่านบัตรนะคะคุณทิพามาบอกอีกคุณทิพานันเนี่ยบอกอีกว่าจากการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ควบตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็ได้ดำเนินนโยบายแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้อย่างสมดุลดังนั้นมาตรการที่ออกมาเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยต่างได้รับความนิยมนะคะทั้งคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันเราชนะมาตราสามสิบสามเรารักกันนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครอบคลุมทุกกลุ่มแล้วยังเป็นการบูรณาการฐานข้อมูลเข้าสู่ยุคดิจิทัล
ค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการกำหนดนโยบายที่เหมาะสมด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแล้วพี่แดกล่ะครับน้องจ๋าฮะพี่แดกธนกร
นี่นะคะ ฝั่งของคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่พูดถึงมารยาทด้วยนะบอกว่าการเคลมผลงานหาเสียงควรจะนึกถึงมารยาทเนี่ยสำคัญเลยค่ะคุณธนกรบอกรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นพรรคการเมืองหาเสียงแล้วปราศัยลักษณะที่ว่าเอาดีใส่ตัวพูดเสมือนว่ามาตรการเยียวยาโควิด
ครับ อ่า
สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งโครงการเราชนะพรรคตัวเองเป็นต้นคิดเป็นคนสนับสนุนและก็จะไม่ยอมให้ใครยกเลิกทั้งๆที่โครงการเหล่านี้เนี่ยถ้าใครคิดจะยกเลิกก็รอวันสอบตกได้เลยนะคุณธนกรบอกแบบนี้เพราะถือเป็นการพูดเพื่อหวังผลทางการเมืองอย่างเดียวโดยไม่สนใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานรักษามารยาททางการเมืองไว้บ้างก็คงไม่เสียหายตอบกลับแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อืม
ขณะเดียวกันค่ะก็ยังบอกด้วยว่ามาตรการเยียวยา มาตรการเนี่ยมันเกิดจากมันสมองของพลเอกประยุทธ์นะคะที่รับฟังจากผู้เชี่ยวชาญแล้วคิดออกมาเป็นนโยบายก่อนจะมอบให้กระทรวงคลังไปดำเนินงานและก็ได้รับเสียงชื่นชมและก็ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านได้คุณธนกรยังบอกว่ากรณีที่มีการระบุว่าพรรคตัวเองนั้นเป็นสถาบันการเมืองไม่เหมือนพรรคการเมืองบางพรรคที่ตั้งมาเพื่อสนับสนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้บอกว่าคงต้องตีความคำว่าสถาบันการเมือง นะหากเป็นสถาบันการเมืองแต่ไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนได้นึกถึงเลยก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนนอกจากจะพูดสร้างภาพแล้วก็อาศัยกินบุญเก่าที่คนรุ่นเก่าๆเขาทำสิ่งดีๆทิ้งเอาไว้ถ้าเป็นแบบนั้นขอเป็นพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดีรักชาติรักประชาชนทำงานด้วยสมองและหัวใจ ในการรับใช้ประเทศชาติและประชาชนยังจะดีสักกว่านะคะโอ้โห
ครับ
ค่ะ
การตอบกลับมาแต่ละครั้งของทั้งสามคนนี่ร้อนแรงดุเดือดทีเดียวค่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ร้อนกว่านะครับเพราะว่าคุณราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ไม่ได้แล้วครับนะฮะออกมาตอบโต้คุณสุพร
ค่ะ
อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกเนี่ยนะฮะโดยคุณราเมศบอกว่าคุณสุพรอย่าทำตัวเป็นคนอยากดังบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะว่าการปราศัยของคุณจุรินทร์เนี่ยเป็นการปราศัยที่นำนโยบายนะฮะเสนอนโยบายตามปกติเป็นการบอกกล่าวพี่น้องประชาชนถึงความเป็นสถาบันทางการเมืองของพรรคการเมืองนะครับอย่าไปกลัวความสำเร็จโครงการประกันรายได้ของเราคุณสุพรเป็นนักการเมืองมานานนะฮะควรจะใจกว้างรับฟังคนอื่นบ้างเพราะว่าพรรคเข้าร่วมรัฐบาลไม่ใช่เข้าร่วมเพื่อประโยชน์ของพรรคหรือประโยชน์ส่วนตัวของใครแต่เข้าร่วมเพื่อทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนอย่างคุณจุรินทร์ไม่คิดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่อยากให้นายสุพรสับสนคิดว่าคนอื่นจะเหมือนตนเองนะครับแล้วนะฮะคุณราเมศเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะครับว่าผมเนี่ยนะเดินไปเจอชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรนะครับบอกว่านายสุพรเนี่ยทำตัวอยากดังเกินงามชาวเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มนะฮะเขาอ่านข่าวแล้วเขาไม่พอใจอย่างมากเขาฝากผมให้ไปตบปากคุณสุพรนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่อยากตบเพราะว่าผมกลัวจะเปลืองมือเสียดายมือไม่อยากจะใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อมาฉีดมือว่าอย่างนั้นนะฮะ
โอ้โฮ
อ่าทีนี้พอคุณราเมศโต้มาแบบนี้ปุ๊บนะฮะ แรมโบ้อีสาน ทีแรกแรมโบ้อีสานจะโต้นะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ในพรรคนะฮะผู้ใหญ่ในทำเนียบบอกว่า
ค่ะ ห้ามไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมันน่าจะลามแล้วมันจะลุกเป็นไฟแล้วนะฮะที่เมืองคอนเนี่ยยังไม่ได้เลือกตั้งนะ
แต่เบรกไว้ ค่ะ
ค่ะ
ฮะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ใส่กันเละแล้วนะฮะนี่ก็เลยบอกว่าถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นนะเข้าเกียร์ถอยสักนิดหนึ่งนะฮะไปฟังแรมโบ้อีสานพูดเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์นะฮะได้ปราศัยในลักษณะ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ซึ่งการทำงานร่วมกัน ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องมีเสถียรภาพ และก็ต้องลง เรือนาวาลำเดียวกัน ต้องจับมือกัน ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชน ไม่ใช่ เพียงแค่การหาเสียงในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงหนึ่งเขตเลือกตั้งเพื่อหวังชนะ การเลือกตั้งให้มีสสเพิ่มอีกหนึ่งคนนั้น ก็จะต้องปราศัยในลักษณะการโจมตีพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน หรือการกระทบกระทั่งถึงท่านนายกรัฐมนตรีผมเองไม่อยากเห็นคำปราศัยที่จะทำให้เกิดการ กินแหนงคางแคงใจกันในพรรคร่วมรัฐบาลผมเห็นว่า อาจจะเป็นการปราศัย ของ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในลักษณะกรพาไปก็อยากฝากเตือนสติว่าการปราศัยเพียงเพื่อชนะการเลือกตั้งในเขตเดียวนั้นนะครับก็ต้องพึงระมัดระวังการปราศัยคำพูดคำจาทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เองกับพรรคพลังประชารัฐเองนั้นยังต้องจับมือทำงานร่วมกันในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
ก็ถือว่าคนละหมัดนะฮะระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นยกแรกยกที่สองเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันหลังจากการเลือกตั้งจบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเราก็